คุณคิดไหมว่า Casemiro โกหกเรื่องตำแหน่งของตัวเอง แค่เพื่อจะได้เข้าอะคาเดมี่ฟุตบอล ตอนอายุ สิบเอ็ด ปี Casemiro ยืนอยู่ท่ามกลางเด็กที่มีความหวัง สามร้อย คนในการคัดตัว ที่ซาวเปาโลพยายามอย่างสุดชีวิต เพื่อคว้าที่นั่งหนึ่งใน ห้าสิบ ที่นั่ง ตอนที่โค้ชกวาดตามองฝูงชน แล้วถามหาตำแหน่งที่เล่น เด็กบราซิลตัวน้อยก็เห็นโอกาสของตัวเองลดลงทุกครั้งที่มีคำถาม มีเด็กแค่ สาม คนที่อยากเป็นผู้รักษาประตู พอโทรเรียกกองหน้า มือก็ยกขึ้นมา ห้าสิบ มือ เยอะจน Casemiro ไม่คิดจะยกมือของตัวเองด้วยซ้ำ ตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรุกก็เหมือนกัน จากนั้นก็มาถึงคำถามที่เปลี่ยนทุกอย่าง ใครอยากเล่นมิดฟิลด์ตัวรับบ้าง มีเพียง แปด มือเท่านั้นที่ยกขึ้น โดยไม่คิดซ้ำสอง Casemiro ก็ยกมือขึ้น ทั้งที่เขาไม่รู้อะไรเกี่ยวกับตำแหน่งนี้เลย พี่ชายของเขาเล่นตรงนั้นไม่ใช่เขา แต่ความสิ้นหวังก็ทำให้คนเราคิดอะไรสร้างสรรค์ได้ โค้ชประท้วง ยืนยันว่าร่างกายของเขาเหมาะจะเป็นกองหน้ามากกว่า แต่เขาก็ยืนยันไม่เปลี่ยนใจ หลายปีต่อมา การโกหกอย่าง